สวัสดีครับ FC มื้อนี้ก็มาพบกันในวันที่ 23 พฤศจิกายน 2567 หลังจากที่เลขออกวันที่ 16 พฤศจิกายน พ่อน้อยก็ได้หายไปเลยนะครับเนาะ ก็กราบขอโทษขออภัย FC ที่รอคอยนะครับเนาะ ช่วงหลังจากเลขออกแล้วผมก็บ่ว่างเลยนะครับเนาะ ผมก็ได้ทำไร่ทำนา เกี่ยวข้าวซอยพี่ซอยน้อง ก็ซอยกันนะครับเนาะ หลายครอบครัว สอง สาม สี่ครอบครัว ซอยกันจนแล้วเสร็จเบิดทุกอย่างทุกแนวเนาะ จนได้ขึ้นเล้า หรือว่าขึ้นยุ้งขึ้นสางนะครับเนาะ ทางภาคกลางเขาเจ้าเอิ้นนะครับเนาะ เรียบร้อย เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เลยมื้อนี้ได้โอกาสดีนะครับเนาะ ก็เลยได้มาลงคลิปทำสูตรเลข คำนวณสูตรเลข กลับมาลงคลิปให้ FC ได้รับชมอีกคือเก่านะครับเนาะ สำหรับงวดที่ผ่านมา ทางช่องก็บ่ได้ลงหลังเลขออกครับเนาะ นี่ครับ เลขที่ออกไปก็เลขหมุนครั้งที่ 1 ถึง 4 ครับเนาะ งวดที่ผ่านมา เลขล่างออกไปที่ 38 ครับเนาะ รางวัลที่ 1 ออกไปที่ 187221 นะครับเนาะ เอามาเบิ่งชุดสรุปบนของเฮาที่สรุปไว้ มีให้เห็นหรือไม่นะครับเนาะ ก็เลข 2 บ่มีเลยทางหลัก 10 แต่ว่าทางเลข 1 ผ่านครับเนาะ นี่ครับ ทางเลข 1 มีสูตรที่เข้าหลักหน่วยก็คือครับ เลข 1 นะครับเนาะ หลักหน่วยผ่านครับเนาะ มีเลข 1 นะครับ มันก็เน้นไปที่ติดเลข 1 ก็มีอยู่ 51 61 แต่ว่ามีเลข 2 ครับ ไม่มีเลข 21 เลยนะครับ มีแต่ 61 และ 51 นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วหลัก 10 บ่ผ่าน นี่ครับ ทางด้านชุดสรุปบนครับเนาะ ชุดสรุปบนก็ผ่านแค่หลักหน่วย นี่ครับ ผ่านแค่หลักหน่วย เลขวิ่งก็ไม่ผ่านนะครับเนาะ เลขเด่นหลุดหมดทุกสูตรเลยครับ เดี๋ยวเราค่อยมาตามสูตรอื่น สูตรใหม่ที่มีอยู่ชุดรองนะครับเนาะ ชุดรอง เดี๋ยวเรามาดูชุดนี้พักงานเอาไว้ก่อนนะครับเนาะ ชุดที่บ่ผ่านนะครับ ครับ เลขดับ ทางด้านเลขดับก็หลุดแค่สูตรเดียวนะครับ หลุดแค่สูตรนี้สูตรเดียว นอกนั้นผ่านหมดนะครับ หลักร้อยก็ผ่าน สองสูตรที่ดับหลัก 10 7 กับ 0 ก็ผ่าน ดับหลักหน่วย 3 6 2 ก็ผ่าน ดับละ ตามนี้เลยครับ เลขแต้มก็ไม่ผ่าน ดับละ 5 กับ 6 ไม่ผ่านครับ ตามนี้ครับละ มาให้ FC ได้รับชมในคลิปนี้ เพราะว่าหลังเลขออกผมบ่ได้เบิ่งครับละครับ บ่ได้ทำคลิปเลย ยากครับ เดี๋ยวเรามาตามหลักหน่วย หลักหน่วยบนนะครับละ หลักหน่วยบนนี่ชนกันสี่สูตร ผ่านสี่สูตรนะครับละ ทางด้านชุดสรุปล่างครับ เลขออก38ครับเนาะเลขออกไปที่38แต่ว่า ครับ เลขออก38ทาง เลขล่างครับเนาะ ของเรามีตีเลข3อยู่ผมก็มีห้อยขีดให้ตีเลข3ทางด้านหลักหน่วยครับเนาะเลข3แต่ว่าเลข3มาหลัก10เลขเด่นผ่าน ชน ให้ติด ที่ผมว่าให้ตีเลข3ไว้ก่อนครับเนาะนี่ครับก็เลข3ก็มาครับแต่ว่าก็มี สูตรที่ ผ่าน2ตัวมา1ตัว นะครับเลข8เด่นล่าง2ตัวได้7กับ8นะครับ เลข8มานะครับ2สูตรนี้หลุด นะครับหลุดแค่2สูตรเลขเด่นล่างครับเนาะเอานั่นกับผ่าน4สูตรคือเก่าครับเนาะเอาค่อยตามเบิ่ง นี่ครับ เลขดับ ผ่านทุกสูตรนี่ครับดับขาดล่าง4 5 6ก็ผ่านนี่ครับดับขาดล่าง4 5 6ก็ผ่านแล้วก็ ดับหลัก10ผ่านไม่มีเลข3ครับเนาะแล้วก็ สูตรดับหลักหน่วย ผ่าน หลุด นี่ครับ หลุด1สูตร ที่ได้เลข8ครับ ผ่าน2สูตรทางด้านหลักหน่วยผ่าน2สูตรสูตรดับเฮานะครับเนาะ เดี๋ยวเฮามาตาม หลัก หน่วยบน หลักหน่วยบนนะครับเนาะ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้ทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น สูตรเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น หลังจากฝากคำเตือนแล้วเราก็จะมาเบิ่งสูตรหลักหน่วยที่ผ่านเข้ามา4สูตร จากงวดที่แล้วนะครับเนาะ สำหรับ สูตร แรกนี่ครับสูตรแรกวิธีคำนวณนะครับเนาะ เราจะใส่ หลัก10ล่างบวกกันสองข้างบวกหลักหน่วยล่างครับได้เท่าใดก็เดินไปครับเนาะ ตัวที่5บวกค่า x ที่2ครับเริ่มเดินตั้งวันที่ออก598เดินมาเรื่อยครับเนาะ งวดที่ผ่านมาเป็นงวดแรก ที่นำลงครับเนาะสำหรับสูตรนี้ก็ เลขที่ออก221 221เป็นงวดแรกครับเนาะ สำหรับ กามาทั้งสองตัวเลยครับเนาะครับ2และ1แต่ว่าเราเอาหลักหน่วยครับเนาะหลักหน่วยก็คือเลข1ครับ หลักหน่วยคือเลข1ผ่านเป็นงวดแรกครับเนาะ สำหรับสูตรนี้งวดต่อไปจะเดินต่อหรือไม่อันนี้เราก็ ไปพิจารณาเบิ่งครับเนาะว่า จะเดินต่อหรือไม่นะครับ ตรงเป็นงวดแรกสถิติกับ14งวดงวดที่15นำลงนะครับเนาะ งวดที่15นำลง มาเบิ่ง วิธีคำนวณตามนี้เลยครับหลักสิบล่างบวกกันสองครั้งแล้วก็บวกหลักหน่วยล่างแค่นั้นเองนะครับ หลักสิบ ล่างก็คือเลข3 3บวก3บวก8นะครับ3บวก3บวก8 3บวก3บวก8 3บวก3เป็น6 6บวก8เป็น14ได้4นะครับ จะได้4 5 6 7แล้วก็8พอได้8แล้วก็บวก2 8บวก2เป็น10ได้0นะครับ ครับก็จะได้4 5 6 7 8 0นี่ครับสำหรับ หลักหน่วยบนครับเนาะ นำลงเป็นงวดที่2ครับ นำลงเป็นงวดที่2ขอให้เดินต่อครับ นี่ครับ ถ้าเดินต่อที่เป็นงวดที่16ครับละนี่ครับลงเป็นงวดแรกสำหรับ สูตรของเรา อาจจะมีเสียงรบกวนอยู่ข้างนอกบ้างครับละเพราะว่าร้าน เรียนอยู่ข้างนอก ผมกับปิดประตูบ้านไว้นะครับละ อาจจะมีเสียงรบกวนแน่จักหน่อยขออภัย FC นะครับละ ครับเข้ามาเบิ่งสูตร ที่สอง มาเบิ่งสูตรที่สองสูตรนี้ก็ เดินดีกันสถิติ8งวด สถิติ8งวดงวดที่9นำลงนะครับนำลง ก็ ผ่านนะครับผ่าน สำหรับสูตรนี้ เลขที่ออก2 2 1ครับ2 2 1หลักหน่วยก็คือเลข1ครับ หลักหน่วยก็คือเลข1ผ่านนะครับ ผ่านเป็นงวดแรกตัวนี้เป็นสูตรใหม่ ของงวดที่แล้วนะครับสูตรใหม่ของ งวดที่แล้วนะครับ ผ่าน ลงเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับเป็นสูตรใหม่ นะครับสำหรับสูตรนี้ เดี๋ยวเรา สิมาเบิ่งเนาะเดี๋ยวเราสิมาเบิ่ง ว่าวิธีคำนวณ วิธีคำนวณกับ เราสิใส่ หลักหน่วยของรางวัลที่1บวกกัน2ครั้งบวกหลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่1 2ครั้งบวกหลักหน่วย เลขหมุนครั้งที่2 2ครั้งครับอย่างละ2ครั้งเลยนะครับครับ2ครั้ง2ครั้งครับตามนี้เลยเริ่มเดินตั้งแต่ที่ออก336ครับ เป็นสูตร6ตัวครับเนาะเนี่ยผมก็ได้เขียนเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยเพราะว่าก็หลายตัวครับเนาะ เลยเขียนเอาไว้เลยครับแต่กลับมาสี่เบื้องอีกครั้งหนึ่งครับเนาะ ครับหลักหน่วยบวกกันสองครั้งก็คือเลขหนึ่งนะครับนะ11นะครับแล้วก็หลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่หนึ่ง เลขหกนะครับ66นะครับ66หลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่สอง ก็คือเลขสามนะครับ33นะครับนี่ครับตามนี้เลย1บวก1เป็น2 2บวก6เป็น8 8บวก6เป็น14ได้4 4บวก3เป็น7 7บวก3เป็น10ได้0จะได้ขึ้นกว่านี้เลยนับเลี่ยงไปเลยครับ0 1 2 3 4 5ครับ0 1 2 3 4 5ครับตามนี้เลยนะครับขอให้เดินต่อครับลงเป็นงวดที่สองนี่ครับเดินมาหนึ่งงวดแล้วครับเนาะ ถ้าเดินต่อไปก็สิเป็นงวดที่10นี่ครับสำหรับ สูตรนี้นะครับเนาะจะเป็นงวดที่10นะครับ ตามนี้เลยนะครับเนาะ เฮามาเบิ่ง เฮามาเบิ่ง สูตรที่สามนะครับเนาะ เอามาดูสูตรที่สามเนี่ยเบิ่งสูตรที่สาม สูตรที่สามนี่เป็นสูตร สี่ตัวนะครับเนาะ เป็นสูตรสี่ตัวเป็นสูตรน้อยตัวนะครับเนาะ สูตรน้อยตัวนะครับ โอกาส ก็มีเยอะเพราะว่าเขาน้อยตัวเราจะได้เห็นตัวเลขน้อยลงนะครับเนาะ สำหรับสูตรน้อยตัวนี่ครับ เห็นตัวเลขน้อยลง สำหรับสูตรนี้ก็ งวดที่ผ่านมา เลขที่ออก2 2 1นี่ครับหลักหน่วย ก็คือ เลขหนึ่งครับแล้ว ครับก็มาเหมือนที่ผมพูดเลยนะครับ เขาเข้าติดต่อกันสามงวดเหมือนคล้ายๆเลขวิ่งนะครับนะครับ มา นะครับ เขามา ตามนี้เลยนะครับเขามา สี่งวดซ้อนเลยนะครับครับ เขามาสี่งวดซ้อนเลย ตามนี้เลย มาเป็นแถวเลยช่วงสี่งวดนี้นะครับ มาเป็นแถวเลยนะครับ สำหรับงวด ต่อไปนะครับ งวดต่อไป วิธีคำนวณครับเข้าจะใส่หลัก ร้อยเลขหมุนครั้งที่สามบวกกันสองครั้งแล้วก็บวกหลักสิบเลขหมุนครั้งที่สามบวกหนึ่งคงที่ ครับเอามาเบิ่งครับเนาะ หลักร้อยครั้งที่สาม ร้อยครั้งที่สามก็คือเลข9ครับ แล้วก็บวกหลัก10แต่ว่าเลข9บวกกันสองครั้ง998นะครับ998 998แล้วก็บวก1คงที่ครับ ตำแหน่งหลักร้อยบวกกันสองครั้งหลักร้อยครั้งที่สามครับเนาะ คือเลข9ครับ9 2 18ได้8 8บวก8เป็น16ได้6 6บวก1เป็น7ได้ตัวเก่า FC ได้7 9ตัวแรกบวก2ครับ ค่า x ที่2ตัวแรกครับเนาะ7บวก2เป็น9 9 0และ1ครับ เลข1ยังจะอยู่อีกหรือไม่นี่ครับ ก็เหมือน นี่ครับ เข้าหลักหน่วยมา4งวดซ้อนเลยนี่ครับ5นี่ครับ5ก็มา5 2ก็มา2 4ก็มา4 1ก็มา1งวดนี้ก็ยังได้เลข1อีกเลข1ยังจะอยู่ หลักหน่วยอีกหรือไม่เนาะ ครับ ผมก็ชอบผมก็ชอบอยู่ ครับ เลข1ความน่าจะเป็นนะงวดที่แล้วเดินจริงครับ ขอเดินต่อจาก เดิมเลยครับ ขอให้เดินต่อนะขอให้เดินต่อลงเป็นงวดที่2นะครับ ถ้าเดินต่อที่เป็นงวดที่12นะครับ เดินต่องวดที่12เดี๋ยวเรามาเบิ่งสูตรสุดท้าย เบิ่งสูตรสุดท้ายเป็นสูตร3ตัวนะครับระยะสั้นๆนะแต่ว่าก็เดินอยู่ครับ เดิน5งวดงวดที่6นำลงครับ งวดที่แล้วได้901นะครับ งวดที่แล้วได้901เลขที่ออก2 2 1นี่ครับ เดินนะครับเดินต่อ เป็นงวดที่6นี่ครับ เขามาครับเขามา ระยะสั้นๆนะเดิน เขาอาจจะกำลังเดินก็ได้นะครับ มาเป็นงวดแรกนะครับ แต่ตี5งวดนะครับเนาะ วิธีคำนวณเฮาสิมาเบิ่ง วิธีคำนวณสูตรนี้เฮาสิใส่หลักแสนของรางวัลที่1บวกหลัก หมื่นของรางวัลที่1บวกหลักพันของรางวัลที่1แล้วก็บวกหลักสิบล่างบวกหลักหน่วยล่างนะครับตามนี้เลยครับเนาะ มาเบิ่งนะสามหลักที่แรกนะครับ แสนหมื่นพันก็คือ187 1 8 7แล้วก็เลขล่างที่ออก38นี่ครับ เอา3กับ8ไปเลย3 8 1บวก8เป็น9 9บวก7เป็น16ได้6 6บวก3เป็น9 9บวก8เป็น17ได้7 7 8 9นี่ครับไม่มีค่า x วันนี้ ได้7 8 9ตัวไหนจะมาครับหลักหน่วย7 8 9ตัวไหนจะมาหลักหน่วย ชอบสูตรไหนก็ตามสูตรนั้นครับนะ FC ถ้าใครชอบสูตรไหน ทำมาเบิ่ง นี่ครับ ผมก็ได้เขียนทุกๆสูตรลงในกระดาษแผ่นนี้ไว้แล้วครับ ให้ FC มาเบิ่ง แต่ที่จริงผมก็ชอบไอ้สองสูตรตัวน้อยๆนี่ครับ ชอบมากเลยสองสูตรที่ตัวน้อยๆนี่ เพราะว่า ตัวเลขจะได้แคบลงนะครับเนาะครับแต่ว่าเฮามาเบิ่งโดยรวมนะครับเนาะเพราะว่างวดที่ผ่านมาเขาชนกัน4สูตรนะครับ901เขาชนกัน4สูตรเลยงวดนี้เลข0แต่เขาไม่ชนเหมือนงวดที่แล้วนี่ครับ สูตรเดิมแต่เขาไม่ชนเหมือนงวดที่แล้ว แต่ว่าเขามีเลข0นี่ครับเลข0ชน3สูตรนี่ครับ แล้วก็เลข7ตัวที่ชน3สูตร ก็คือเลข7นะครับ0กับ7ที่ชน3สูตร เดี๋ยว เฮา ค่อยมาเบิ่งเลขเด่นอีกที่หนึ่งแล้วเฮาค่อยมาดึงเพิ่ม อีกครั้งหนึ่งครับละเดี๋ยวผมจะลง เลขเด่นแล้วก็เลขดับให้ FC ได้รับชมไว้เพราะว่าเวลาใกล้จิตใกล้เข้ามาแล้วนะครับละผมก็สิลง วันพรุ่งนี้สิลงให้ FC สองคลิปไปเลย วันพรุ่งนี้นะครับละอาจจะลงตอนกลางวันก็ได้นะครับละ ประมาณนี้นะครับละเมื่อนี้ ลงหลักหน่วย สูตรเก่าให้ FC ได้รับชมไปก่อนนะครับละนี่ครับ สำหรับ FC ที่รอคอยติดตาม นี่ครับ ความน่าจะเป็นนะครับละแต่ผมชอบสองสูตรนี้นะชอบสองสูตรนี้ ผมจะขอเอาเพิ่มก็แล้วกันนะครับเอาเพิ่มตัวนี้ เลข9นะครับ ชนสองสูตรตัวน้อยๆนี่ครับชอบสองสูตรนี้มากเลยนะครับ ขออภัย FC ที่ผม ชอบแบบนี้นะครับแต่อากาศ มีโอกาสก็มีโอกาสอยู่เดี๋ยวจะลงเลข เด่นให้ดูด้วยนะครับ ครับเพราะฉะนั้นแล้ว ตัวที่เขาชนเลขเด่นผมดึงลงมาก่อนเลยนะครับเนาะ เดี๋ยวจะลงให้ FC ได้รับชมวันพรุ่งนี้เลขเด่นนะครับเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วหัวนี้ หลักหน่วยบนก็คือ 790ครับ790ครับเนาะ ทางด้านหลักหน่วย ตามนี้เลย FC ตามนี้เลยนะครับ ถ้าใครชอบก็จัดไป ถ้าใครไม่ชอบก็ผ่าน ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่มีใครรู้ว่าจะออกตัวไหน เป็นแค่แนวทางครับเนาะ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นครับเนาะ FC ครับ เดี๋ยวจะลงเลขดับและเลขเด่นให้รับชมในคลิปในวันพรุ่งนี้ครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ